โอเคครับที่สู่ FreemanTV ตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกม Venge เป็นเกมฟรีในเว็บ ก็เกมนี้ไม่ต้องโหลดอะไรมากก็แค่กดเข้ามาในเว็บแล้วเล่นได้เลย เป็นเกมฟรี โอเค ก็เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวแบบว่า เหมือนเคาน์เตอร์หรือเหมือนอะไรเงี้ย แต่ว่าจะมีอยู่สี่สี่คนแค่นั้นแหละ ยิงกันสี่คนสี่ทีมรุมยิงกันอะแต่ด่านเป็นด่านเล็กๆ ด่านไม่ไม่กว้าง โอเค แต่ก็ยิงมันอยู่เกมนี้ระบบเกมก็จะมีให้เราเลือกระหว่างเซิร์ฟเวอร์ ยู เอส เอส เอ อะไรอย่างนี้ แต่มันไม่มีไอ้นี่ว่ะเอเชียใช่ไหม เป็น ยู เอส แล้วกัน มีโหมด custom custom คือสุ่มด่านเหรอ มีร้านค้าด้วย โอ้มี skin ปืน มีปืน มี skin ตัวละครเหรอ สวยอยู่ แล้วยัง อ่า แล้วยังมีตัวละครให้เราเลือกอีกนะเกมนี้ นี่ตัวละครมัน ตอนนี้มันมีอยู่สี่ตัวที่เห็น แต่ต้องปลดล็อก น่าต้องเล่นไปเรื่อยๆมั้ง ไม่น่าจะมีให้เติมเกมเนี้ยใช่ปะไม่แน่ใจกันมีให้เติมหรือเปล่าแต่สามารถเพิ่มเพื่อนได้ นี่ โอเคเรา มันก็ไม่มีอะไรมากแล้วระบบเกมพวกนี้ เราเข้าไปเล่นเลยแล้วกัน Play now เริ่มเกมมาไม่ต้องหาปืนนะเข้าไปยิงมันนี่ วะกระโดด ไอ้นี่มันไม่ใช่แบบ Battle Royale นี่หว่า เป็นแนวแบบไอ้นี่ อ่า
I am feeling better now.
อืมไม่ไม่ตายได้ไง
That's much better.
อุ้ย เยอะจัด เฮ้ย โอ้โห แย่งเหรียญหน้าตาเฉย เฮ้ยกระสุนหมด เรียบร้อย ฮิวเลือดก่อนฮิวเลือดก่อนทั้งวันนี้
That's much
โอ้ย โอ้โห ตาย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  เล่น snipe บ้างดิ
Feeling better now.
โอ้โห โอ้ย โอ้โห โดนไม่ตาย โอ้โหโหโห ไม่ล่วง
That's much better.
เรียบร้อย
Time for the master stroke.
อืม เกือบล่วงไม่เบา โอ้โห แม่งเอ้ย
That's much better. I am feeling better now.
โอ้โห แม่งเอ้ย ไม่ตายเมื่อกี้ หายแล้วนี่ด่านอะไรเนี่ย
Showtime.
เดี๋ยวนะ โอ้ อันนี้ยังวะเนี่ย เฮ้ย
Master stroke.
อย่างนี่ คือด่านไอ้อย่างนะ ชนะเฉย <laughs> ด่านอะไรวะกระโดดไปกระโดดมา โอเคก็พอแค่นี้แล้วกัน สำหรับเกม ฟรีแต่ด่านเมื่อกี้ด่านอะไรก็ไม่รู้แต่ถ้าเป็นด่านไหนยิงอ่ะโอเคอยู่นะ